นึกภาพสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งที่ไม่เพียงแต่ดูสวยงามน่าดึงดูด แต่ยังถ่ายภาพได้อย่างระดับมืออาชีพจับภาพช่วงเวลาสำคัญในชีวิตได้อย่างคมชัด นั่นคือซีรีส์ OPPO Find X9 ในเฉดสี Velvet Red ที่กำลังสร้างกระแสฮือฮา แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ อะไรทำให้สีนี้พิเศษกว่าสีอื่นๆกันนะ มาดูกันว่าทำไมมันถึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ เทคโนโลยีระดับพรีเมียมแต่ระวังเลย เพราะเรื่องนี้ยังมีจุดที่หลายคนมองไม่เห็นและอาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่างกันเลยทีเดียว ซีรีส์ OPPO Find X9 มาพร้อมกับตัวเลือกสีใหม่ที่เรียกว่า Velvet Red ซึ่งเป็นเฉดสีแดงที่ดูหรูหรา และนุ่มนวลราวกับผ้าลูกไม้ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย ได้อย่างลงตัวทำให้โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารแต่เป็นไอเทมแฟชั่นที่แสดงถึงสไตล์ส่วนตัวของคุณนอกจากนี้เฉดสีนี้ยังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เพราะมันไม่เพียงแต่สวยงามภายนอกแต่ยังสอดคล้องกับเทคโนโลยีภายในที่ทรงพลังอีกด้วย สำหรับผู้ที่อาจยังไม่คุ้นเคย OPPO ได้ออกแบบซีรีส์นี้ ให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสี Velvet Red ที่ออกแบบมาเพื่อดึงดูดสายตาในทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นด้านหลังที่เรียบหรูหรือขอบด้านข้างที่โค้งมนให้สัมผัสที่สบายมือเช่นเดียวกับการเลือกสีรถหรูหราหรือเสื้อผ้าที่โดดเด่นสีนี้ช่วยให้คุณรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้ ตอนนี้มาพูดถึงฟีเจอร์หลักที่ทำให้ OPPO Find X9 Series โดดเด่นกันบ้างเริ่มจากกล้องหลังสุดทันสมัยที่มาพร้อมกับเลนส์ telephoto Hasselblad ความละเอียดสูงถึง 200 MP ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากแบรนด์ชั้นนำด้านการถ่ายภาพระดับมืออาชีพ Hasselblad ช่วยให้คุณถ่ายภาพได้อย่างคมชัด และมีรายละเอียดสูงต่างจากกล้องทั่วไป ที่อาจสูญเสียความคมเมื่อซูมเข้าใกล้ตัวอย่าง เช่นถ้าคุณอยากถ่ายรูปสัตว์ป่าในสวนสัตว์จากระยะไกลคุณสามารถซูมได้ถึง 120x Super Zoom โดยไม่เสียคุณภาพภาพมากนักนอกจากนี้ยังมีโหมดถ่ายวิดีโอ 4K ที่ 120 fps ซึ่งเหมาะสำหรับการบันทึกคลิปวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหวรวดเร็ว เช่นฉากต่อสู้ในหนังหรือกิจกรรมกีฬาและยังมี Stage Mode ที่ช่วยปรับภาพ ให้ดูสมจริงราวกับอยู่บนเวทีใหญ่ ซึ่งแม้แต่ผู้ใช้มือใหม่ ก็สามารถเข้าใจและใช้งานได้ง่ายเพียงแค่แตะปุ่มเดียวก็พร้อมถ่ายภาพที่สวยงามแล้ว แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปฟีเจอร์เหล่านี้บางอย่างอาจดูซับซ้อนสำหรับผู้เริ่มต้น แต่จริงๆ แล้ว OPPO ได้ออกแบบ UI ให้เป็นมิตรกับผู้ใช้มากขึ้น หากคุณเป็นมือใหม่ ที่ไม่เคยใช้กล้องระดับพรีเมียมมาก่อนลองนึกถึงการถ่ายภาพด้วยกล้องDSLR แต่ในรูปแบบมือถือที่พกพาง่ายกว่า นั่นคือสิ่งที่หีบนี้มอบให้แต่ข้อถกเถียงก็เกิดขึ้นที่นี่ บางคนอาจมองว่าฟีเจอร์เหล่านี้เกินความจำเป็นสำหรับการใช้งานประจำวัน และราคาที่สูงอาจไม่คุ้มกับค่าตัวแต่สำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพอย่างจริงจังมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่ นอนคุณคิดเห็นอย่างไร สี Velvet Red และเทคโนโลยีกล้องระดับสูงเช่นนี้จะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือไม่แชร์ความเห็นในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับรุ่น OPPO Find X9 Pro ในสี Velvet Red ราคาเริ่มต้นที่ 42,999 บาท พร้อมโปรโมชั่น Trade Up ที่ลดราคาได้ถึง 10,000 บาท หากคุณนำเครื่องเก่ามาแลกทำให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีบริการ 180 Day Replacement Service ที่รับประกันเครื่องใหม่ หากเกิดปัญหาภายใน 180 วัน และข้อเสนอผ่อนชำระ 0% ดอกเบี้ยทำให้ราคาตกลงเหลือเพียง 23,348 บาท ต่อเดือน รวมถึงของแถมอย่าง E-VIP Card มูลค่า 2,000 บาท สำหรับลูกค้า VIP Google AI Pro Package 3 เดือนมูลค่า 2,250 บาท และเคส Light Luxury Magnetic Case มูลค่า 51,099 บาท ซึ่งช่วยปกป้องเครื่องของคุณได้อย่างหรูหราเหมือนกับการซื้อรถยนต์หรูที่มาพร้อมอุปกรณ์เสริมฟรี ทำให้คุณรู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าที่คิด ส่วนรุ่นมาตรฐาน OPPO Find X9 ในสี Velvet Red ราคา 29,999 บาท พร้อม Trade up ลดสูงสุด 6,000 บาท และบริการเดียวกันรวมถึงข้อเสนอผ่อน 0%ที่เหลือ 19,348 บาทต่อเดือนของแถมเหมือนกันทำให้แม้รุ่นนี้ก็เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม โดยไม่ต้องเสียเงินมาก เพื่อความสะดวกสบายคุณสามารถหาซื้อซีรีส์ OPPO Find X9 ในสี Velvet Red ได้ที่ร้าน OPPO Brand Shop หรือร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ที่กระจายทั่วประเทศเพื่อสัมผัสความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนี้ด้วยตัวเอง เงื่อนไขและรายละเอียด ของแถม E-VIP Card มูลค่า 1,000 บาท สามารถใช้งานได้ในแอป My OPPO และร้านค้าพาร์ทเนอร์ต่างๆ รวมถึงส่วนลดพิเศษสำหรับการซื้ออุปกรณ์เสริม ของแถม Google AI Pro Package 3 เดือนให้สิทธิ์เข้าถึง Google One และ Gemini App ฟรีเป็นเวลา 30 วัน พร้อมฟีเจอร์ AI ที่ช่วยจัดการข้อมูลและสร้างสรรค์เนื้อหาได้อย่างอัจฉริยะ โปรดทราบ ข้อเสนอนี้มีจำนวนจำกัดและขึ้นอยู่กับสต็อกสินค้าเงื่อนไข อาจเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้ากรุณาติดต่อร้านค้าเพื่อรายละเอียดเพิ่มเติม หากคุณสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดตามข้อมูลอัปเดตล่าสุด ได้ที่เพจ Facebook ของ OPPO ประเทศไทย https://www.facebook.com/pai OPPO Find X9 Series TH กล้อง Hasselblad คุณภาพ 200 MP4 Velvet Red สมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์เผยแพร่ 21 พฤศจิกายน 2568